All right, gentlemen, I want you to repeat after me, just how I do it.
ฮัลโหล อลาสเตอร์ ฉันกำลังคิดว่าเรามาดูทีวีด้วยกันดีกว่าไหมเดี๋ยวฉันพาเพื่อนมาด้วย โอ้อย่างนั้นเหรอ งั้นก็ดีเลยสิ แล้วเธอว่าไงล่ะฮัสเกิลจะไปด้วยไหม
ฉันขอผ่านดีกว่า
ว้าวแย่จังวันนี้ฉันมีวิสกี้ที่บ้านพอดีด้วย
พอคิดใหม่อีกทีก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ไปก็ได้
แหมฮัสก้าเราเห็นเหล้าแล้วอดใจไม่ไหวเลยนะ
เรื่องของฉันนะอย่ามายุ่ง
งั้นถ้าไม่ว่าอะไรฉันไปพาเพื่อนอีกมิติหนึ่งมาก่อนนะ งั้นถ้าไม่ว่าอะไรฉันกับฮัสก้าจะไปรอที่บ้านนะ จะว่าไปเขาเข้ามาได้ไงเนี่ย เอาละตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันครบแล้วนะ นี่เพื่อนของฉันเองอลิสน่ะอลิสนี่อลาสเตอร์นะ ยินดีที่ได้รู้จักนะอลิส งั้นฮัสกี้มานั่งตรงนี้สิ
ก็ได้แต่อย่าเรียกฉันว่าฮัสกี้อีกนะ
เอ้างั้น
พูดอะไรดีนะ อืมเฮ้ย อืมโอ้นึกออกแล้ว มันน่ารักเกินไปที่จะกิน
งำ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 
งำ
เป็นยังไงบ้างเหรอ รสชาติดีหรือเปล่า
มันอร่อยมาก
อืม
รู้สึกมีความสุข
อืมอืม อ่า
รสชาติมันแบบเค็มปี๋ <laughs> ล้อเล่นนะ
อืม อืมอืม
เฮ้ยนี่เอาหน้าเข้ามาใกล้ๆสิ ว้าวนุ่มจังเลย เอาเพิ่มไหมล่ะจะได้อ้วนขึ้น
อืม
ฮ่าล้อเล่นนะล้อเล่นไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
โลกใบนี้ไม่ฆ่าก็ถูกฆ่า
ใช่ ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ไปกันเถอะฟิก
ช้าเดี๋ยว
ไปจัดการพวกนั้นกันดีกว่า
ก่อนอย่าเพิ่งไปได้นะ
เอาเธอออกไปจากฉัน ฉันไม่อยากตาย
เฮ้ยวาโมชินไทดู
สวัสดี ฉันฟาวี่เดอะฟลาเวอร์
ฉันเพื่อนของเขาทอมมี่
ออกไปให้ไกลจากฉันเลย
ฉันก็แค่พูดความจริงนี่นา จูบฉันได้ไหมทอมมี่
ยินดีด้วยฟาวี่นายตกหลุมรักคนงี่เง่าแล้ว
เอาจูบฉันได้ละทอมมี่
เฮ้ย เจ้าตัวน้อย
ทำไมวันนี้ถึงได้หงุดหงิดขนาดนี้เนี่ย ออกไปไกลๆเลยนะไอ้พวกหมาโสโครก
ฮะ
ถ้าเธออยากจะเล่นมากเธอก็มาเล่นกับฉันสิ
อะไรกันวะเนี่ย ฮะ ฮะ ฮะ
สวัสดีอีกครั้งเหล่ามนุษย์และปีศาจทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับกระผมอีกแล้วนะครับไม่ได้เห็นตัวละครผมนานคิดถึงตัวละครผมกันหรือเปล่า ถ้าไม่ได้คิดถึงอะไรก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะผมก็ยุ่งนิดหน่อยนะ แล้วตอนนี้ผมยังต้องยุ่งต่อ <laughs> ยังยุ่งให้สุดเลยยุ่งอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ย ยอมเสียเวลาเอาเวลาทำงานทั้งหมดมาทำคลิป เนี่ย นะ เอาจริงเขาบอกว่าขี้เกียจระดับหนึ่งด้วย โอเคถ้าไม่ว่าอะไรผมคงต้องกลับไปทำงานก่อนแต่ก่อนที่จะไปผมมี สิ่งที่อยากจะบอกนิดนึงว่า ผม คิดว่าช่วงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะพากอะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า เปิด คลิปเลยดีกว่าก็คือผมจะให้ทุกคนนั้น ส่งคลิปมาให้ผมถ้าคุณอยากให้ผมพากคลิป อะไรคุณก็ส่งมาให้ผมได้เลย แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะหรือไม่ถ้าคุณอยากให้ผมพากภาษาอื่นคุณก็ต้องบอกด้วยว่าคลิปที่ส่งมานั้นเป็นภาษาอะไรผมจะได้เอาไปแปลได้โอเคนะครับ โอเคสำหรับวันนี้กระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับกระผมด้วยนะครับถือว่าคลิปนี้เป็นฉลอง 200 ผู้ติดตามแล้วกันนะ โอเคโชคดีทุกคนไซโยนาระ